มันแตก
มันหัวตัวนี้
ปลาไปแล้วมันแตก
ที่ใส่รถเป็นไง
ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง นี่เนาะบรรยากาศ งานวันเกิดบ่าวภามี
อุ่นบ่หรือดอง
อบอุ่นพี่น้อง
ไม่ตู้นี่
มีแต่นักห้องพี่น้องเอ้ย
มาบัดใดลงมือเอง
จ้าเอ
มาแต่ผูกแขน
กันว้าพี่น้องลาบซีน
มาได้
ลาบ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเออแหลมลาตีสบายดีเด้อ สบายดีเออล่ะ
สบายดี
ล่ะใครตำ วันเกิดบ่าวภามีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดกินงานวันเกิดบ่าวภามีอยู่เฮือนบ่าวภามีพี่น้อง มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังอันอันอันเออแหลม
ลาบหมูแล้วก็ลาบเป็ดต้มเป็ด
เป็นอะไรบ่สบายนะ
จ้ามื้อนี้นะไข้แน่เลย
ไข้แน่
เจ็บอยู่ในท้อง
โอ้
แม่อยู่บ่ละเจ้า ฮะ
ฮะ
แม่อยู่บ่อะไรนี่
แม่นี่บ่เออแหลมนะปินมาใหม่ดู
สังเกตยังอยู่บ่
สังเกตยังอยู่บ่นี่บัวน่ะตัดผมให้ใหม่
แพงดีเนาะ
เพิ่นเห็นบ่สบายเพิ่นว่าตัดทรงใหม่ใช่เพิ่น
โดย
ซาเด้
ตัดผมสั้นเด้สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วพวกที่ตัดผมสั้นให้
โอ้
เพิ่นมักคนสั้น
คนลูกเด้ปู่เอ้ย
แต่อยากหัว
อิสาเด้ดิ
แมนแมนอยู่เฮือนบ่าวภามีเด้อพี่น้องวันเกิด
บ่สบายสองสามมื้อเลย
วันเกิดบ่าวภามี ทำน้ำข้าวปุ้น
กดมันนี่เอาบ่เออเดี๋ยวถิ่มบ่
เขาสิทิ่มให้นั่นก่อน เอามาแล้ว ไปต้มมาเลย
เทน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
เอาไปปิ้ง
สภาพบ่าวภามีสบายดีพี่น้องเด้อยังบ่ได้อาบน้ำ
วาซาบีนะเซ่
ปิ้งก้นได้
ก้นกันแห้งเซ่
ถ้าอาบแรกแบบเดียว
ก้นกับบัวอะไรบนเขาปิ้งนะ
เห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ยลาบหมูแล้วก็มีเป็ดน้
เอาพุ่นน้ำเนาะ
ำแม่น
ไข่
ใครซื้อมาเลยเฮ้ย เฮ็ดยำสลัดน้ำพี่น้อง
ต้มแม่ไปกินได้
แล้วเหรอ
สลัดแล้ว
แล้วล่ะบ่มียังแหน่แล้วเลย
มันบ่เผ็ดเลยกินได้มันเผ็ดเลยครับ ลำคลำก่อน
ปาตีเป็นแม่ครัวบ่หมูเลือดแปลง
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
เกิดแปลงเนี่ยบ่เป็นเป็นแต่ต้มให้ยังไงก็
อ๋อ วันเกิดบ่าวภามีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อแรง สิบห้ากุมภาเนาะแรง
โดย
เฒ่าแล้วได้พี่น้องไปสักสี่ปีแล้ว
ก็สี่ปีแล้ว
ปาตีจักปีละตี
ก็อย่าถามหาไปเด้อ
แรงเด้
สามสิบ
สามสิบยังเจียวบ่
สามสิบได้หากะสามสิบเมื่อวานเมื่อซืนนี่นะ
เออเออเออ
วันเกิดได้วันเกิดวันที่สิบสองข่อย
โดย
สิบสองกุมภาอุ้ยมาสิถึงสิบสิบสี่กุมภากันว่ากับแม่อยู่ เจ้าคือโบอดเอาจากสองมือ
เกิดเกิดเดือนเดียวกันเลยเป็นบ่เฮาสามคนนี่
แม่
เดือนเดียวกันได้
เกิดเดือนเดียว
เป็นสอง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทาง แม่ใจดีอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องแล้วก็พ่อใจดีจาก ยู เอส เอ เนาะแล้วก็อ้ายใจดีจาก ยู เอส เอ พี่น้องที่เป็นเจ้าภาพจัดงานให้บ่าวพามี
ไปใช้หมูเช้าไปทำบุญบ่
ไปทำบุญเมื่อเช้านี้พี่น้องหนึ่งในอัน โอกาสวันเกิดเนาะกะครั้งที่สองตะกี้กะ ตามภาษาเด็กน้อยเนาะเฮ็ดธรรมดานะ
เป่าเค้กซื่อๆบ่
เป่าเค้กอันนี้กะ ขอบคุญขอบคุณที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้ ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเฮ็ดวันเกิดเนาะ
ไปผักกันดังพูดได้บ่ได้
บ่เป็นหยังเอาเฮ็ดกินเนาะ
ไปโจ๊กไว้อยู่
เฮ็ดลาบหมูพี่น้องเลยแล้วก็น้ำข้าวปุ้น เจล่าเนาะพี่น้องผู้เพิ่นไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้แม่จ้อยเพิ่นมาซอยเพิ่นเอื้อย แล้วก็ซอยกุ๊กไก่น้ำ
ยังลายภาคส่วนพี่น้องทั้งนั้นผูกทั้งหน้าเฮือนผูกเพิ่นตกแต่ง เป่ากระปุ้งว่าทางนั้น ไปเที่ยวดีใจได้เลยกระปุ้ง เพราะว่าเสียงเป่ามากระปุ้งนะ
แม่นแล้ว
เขาบอกว่าหนังมันคือว่าใส่หนังกระโดด
เอาออกมันออกมาได้แล้วมันน้อยเดียวก็ยังมันน้อยเดียวตัวซอยออกแล้ว
โดย
ไปต้ม หนังมันเอาไปต้มแล้ว
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ตะกี้ก็จัดเป่าเค้กอันนี้ก็ มีแต่หาคนในบ้านเท่านี้แหละผูกแขน
เป่าอยู่แท้ตะกี้นะ
ตะกี้นะ
นั่นค่ะ
ที่ใช้ตะกี้ก็ลืมเลย
บ่ได้ก็ผ่านบ่เคยเห็น อัน
บ่มี
มันจะอยู่เฮือนอยู่เฮือน
อยู่ในเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตะกี้
ครั้งที่สองครั้งที่สองอยู่นี่ครั้งครั้งแรกกับบริจัด
อันนี้นะว่าจะเฮ็ดผูกแขนน้ำพี่น้องเอ้ยก็พอมีก็ได้เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นกักอยู่ตมก็บ่ทันเฮ็ดนะก็แล้วตะกี้คนนี้
ก็ดีเห็น
เอิ้นขวัญเลย
เอิ้นขวัญ
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่อุไรนำเด้อเนาะแม่หักอยู่ฝั่งไทยพี่น้อง แล้วก็แม่ใจดีอยู่สวิตเซอร์แลนด์ อาใจดีเนาะอยู่ ยู เอส เอ
สูบหน่อยวะสูบเลยเขาก็แปะนะ
เดี๋ยวตีของเฮือนโรงเรียนมีอยู่
เบิ่งกระเป๋าผูกผ้าผูกผ้า
อย่าเนาะพอดีเป็นห้องร่มนะเผื่อเลย
อืมเป็นบางลายนึง
สบายดีกุ๊กไก่เด้อ
โสดบ่
เห็นอยู่บ่
โสดบ่บุญงาม
เห็นอยู่บ่
จะเห็นเบิด
เห็น
ถ่ายตอนข่อยงามๆเลยเห็นว่าเลย
งามอยู่ดี ผมกองสดเลยนะผมบ่เคยถ่ายของแต่ง
ข่อยก็ถ่ายในกล้องสดมันจะเคยแต่ง
มามาซอยมาคนงาม
ยิ้มเขาต้อง ทำดีๆเด้อ
เข้ามาได้ไหม
บอเอาอายกล่อง
โอ้ยอายพี่สั่ง
ทำไมเคยถ่ายรูป
เขาจะไปเบิ่งอันนั้นซอยลาวเดยวเราเป่าอยู่
เออไปไหมจ๊ะ
อืม เดี๋ยวเอา
เอาตัวสไปเดอร์แมนน่ะก็งามได้
เดี๋ยวเอานั่นเอาดอกไฟเขามา
โดยเอาเอาขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง
ไว้อยู่ห้องก็มีบ่นี่
ดอกไฟมนๆเฮาหั่นแหละแต่ว่า
เออตอนน่ะเสียบเบิ่งบ่บ่อันบ่ได้เสียบบ่เราเสียบโตมน
เราเสียบแต่สุภาพบ่ได้เบิ่ง
เออ คงมาแต่พักอัน
แต่แต่สุภาพนะฮันแต่เห็นแต่ตัวเราเสียบตัวที่สองฮัน
แม่น
อืม
ว่าเป็นสีเดี๋ยวนั้น
จังหน่อยเขาจังพักเนาะ
อย่ามามันงามอยู่
เออก็งามอยู่เฮาก็ใส่ใส่หัวเอาตัวน่ะ
อืม บ่ใส่นำกันหั่นแหละมันก็มันก็ให้มันสี
เพิ่นไปวางกล้องเพิ่นได้ยินแต่เสียงเพิ่นอยู่บ่ได้
เออ
มีไฟแสงสีบ่
สีสันเด้
แรง
เอาเอา พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะเพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย แพงกัน
หาสุด
น้องละตี
ถอกก็ก็มีแต่เอามาอันเดียวนึงถอกนะ
ได้
ใส่อันนี้นะ
ผักไว้ไหมผักหมูนะ
คนนี่ น้ำกระปุ้นเหรอวะ
เอาขอบคุณ
แม่น ยังบ่ได้ขัวปลาแดก
ป้าเป็นสีอันนั้นนะ
ยังบ่ได้ขัวปลาร้า
อ่าเออแหละ
เอาเอาลงเลยบ่
เออซื้อเห็นบ่ปลาแดกตัวเฮาซื้อนะเออล่ะ
อันหรือว่าถาถาหมอใหญ่
เออล่ะปลาแดกตัวเฮาซื้อนะเห็นบ่
ถามว่ายังไม่สิรถ
ฮะถาหมอใหญ่เอาเนาะ
ปลาแดกตัวเฮาซื้อใหม่
เออมันสูง
ไปลงใส่ตัวเก่าได้ค่ะ
ฮะ
ไม่แล้วไปเอาน้ำหนาอยู่เพื่อนบ่
ปลาแดกเฮาซื้อใหม่เห็นบ่
ไปเอาน้ำหนาอยู่ห้องบ่
แม่ ปลาแดกอันนี้เนาะ
มันจะส่งได้
ปลาแดกเขาซื้อ
เออ
กุ๊กไก่เอ้ย
มา
บ่ได้เจ้าซื้อเทื่อก่อนมันมันจะคมหน่อย
ตัวได้อยากส่งคอยสิขวดปลาแดก
เออ
นึง
บ่
น้ำหนาตัวนั้น
เออล่ะปลาแดกซื้อใหม่นะเห็นบ่
เอาตัวใหม่
เดี๋ยวนี่เคยเอาในถุงเออนี่แหละ
ใส่
นี่ข่อยก็คือกันมันหัวแล้วข่อยเจ็บสวงเจ้าสิเป็นคือ
แม่นบ่แหน่หัว แม่นบ่ปลาแดกซื้อไหม
ตัวเฮาซื้อใหม่นะ
ข่อยแล้วมัน
อ่า
อะลีมันเจ็บในนี่แหละ
ป้าหล่ะจะเบิ่งเขานี่
นี่นี่ฮะนะ
บกก้มนี่ตับลง
ก็นั่นแหละมันจุกขึ้นมานี่
อะไร ยังไงหมูเป็น ห่อนอะไร
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่ง
บ่มันสิเป็นคือข่อยแล้วข่อยเจ็บนั่นนั่นแล้ว
เดี๋ยวไปให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อ
เอ๊ะนี่ได้หนามันเริ่มอันนั้นเลย
อันนี้ไก่
ว้าย
ว่าน้องละตีเพิ่น
เอามาใส่บ่หาหน้าหนาวนะ ว่ามันมีสอง
กระแลม ป้ามื้อนี้คือสวยแท้มื้อนี้เนาะ
สวยแล้วมื้อนี้หากะไข่เนี่ยแล้วก็มาเลยได้เลยได้มาซอยน้องชายเด้
โดย
ผักอะไรผักเลย
ตะมุตะมิเนาะ
เออแบบน้อยๆอบอุ่นอบอุ่น
ดี ใจ
บ่เฮ็ดกันสะดวกสบายเนาะ
เพื่อนบ่าวพามีพี่น้อง
เอาเว้นไป
เออแม่สบายดีเด้อแม่ถ่ายคลิปอยู่สบายดีเด้อ
สบายดีลูก
โดย ไอ้ขาวสบายดีเด้อ
สวัสดี
ไอ้เทวสบายดีไอ้เทว
ที่
จ๊ะเอ
โอ้นี่แหละกินมากุ้งเลย
เพื่อนบ่าวพามีพี่น้อง นี่เนาะ เพื่อนซานบ่าวพามีเด้อพี่น้องเอ้ย Happy Birthday เฒ่าแล้วได้บาทนี่
นี่มันหู
เอ้าสิได้อยู่บ่หัวเลย
อะไรนะ
มันคนพิษ
มันบ่ครบมันก็สิงามอยู่บ่ วันเกิดวันเกิดอันนี้คนเป่ามากุ้งให้บ่นี่
หมาใหญ่เกิน เอาไปได้จนหูหลูเลย
ผมมี ฮะ
เบียร์เพื่อน
โดย
หน่อยมึงก็ได้
ตัวน้อยได้อยู่ตัวน้อย
เออเป่าตัวน้อยมันก็อันนี้มันเป็นตัวเสริมบ่แม่นเลขเลขหรือว่าเลขหนึ่ง สิบปีบอก
อายุเพิ่นบอกอายุเพิ่นบอก
เออ
บ่ได้ เอาคือว่าเลขหนึ่งกูไก่
นี่เนี่ยมันเป็น
เออมันมันมาไปได้เลย
นี่เนี่ยมันเป็นเลขหนึ่งนี่
แม่นเขาใส่พิษบ่ซะ
บ่แม่นสองพันสิบห้าบ่
เจ้าเอาเจ้าเลือกเอาบ่
แม่น
เออใส่ใส่เลขหนึ่ง
หัว
แล้วแหละไปใส่
มันเป็นแต่นี่ใส่
ออกมาเบิ่งสาบ
บ่ละ เลขหนึ่งละวะเนี่ย
มันเป็นมันเป็นอย่างนี้มัน
สิบสิบสิบ
มันคือเป็นเป็นที่สอง
มันคือมีตัว S
เอา
อ่ะลองเป่าเบิ่งลองเป่าเบิ่งคันบ่นั่นกะ
มันบ่ครบเลยนี่ฮะเบิ่ง เอาปลาก่อนสัตว์เลย
เห็นบอกเขาเขียนหนาสะ
เอาเอาตัวน้อยนี่
เป่า
สิบแปด
ก่อนนะ
ตัวน้อยก่อนอันนี้มันเป็นโต๊ะนะมันเด้ตัวเสริม
นะ
สิบยังสารเนี่ยมันบ่เป็นสิบแปด
อายุบ่หรือว่าอะไร
บ่แล้วข้อยก็เอาตัวเป็นธงเขาเจ้าหายไว้
บ่เอาก็ได้ตัวนะ
เอาบ่ก็ได้เนาะมันมันใหญ่
แมน แมนหรือว่าสิบเอ็ดปีบ่
เออคันนี้ คันนี้เวลาเขาจังอันเป่าติดทาง
เออเสาเอ็ดบ่
ติดอันนี้เด้
บ่แล้วซะสี่
ติดนั่นนะ
เอ้า
บ่เอาบ่ใส่ก็ได้นะ
บ่ใส่บ่ใส่ใส่บ่ใส่
เออบ่ใส่ก็ได้
เขาเฝ้าตัวนี้
เฮามีเอากาวซองหน้าบ่ติดนะ
แม่นเขาแถมมาอยู่
มีเพิ่นแถมมาแล้ว
โอ้
อันนี้ค่ะ
เด้กลางซองหนานี่
อันนี้หักเป่าเด้ออันนี้เด้อของ
โดยโดยเอาเอาให้เพิ่นจัดก่อนพี่น้องเอ้ย
ติดเด้อ
หมดน้องไม่เท่า
นี่อันนี้ตัวนี้
เฮ้ยคือว่ะ
ว่าแนวใด
ไม่ยังอ่ะนะ
ภาษาอันนี้อันนี้
ว่าแต่ผักหมู ว่าว่าอันน้ำมันมันหลายเลย กำลังดังนะ
อ่ะก็เปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเปิดคลิปเฮ็ดอีก
เบิ่งขอไปเบิ่ง ไปเบิ่งหม้อต้มตรงในก่อน
ให้ต่ออีกก่อน
ผิดกินนี่
คอยคือมันจะผิด
เออเอาวันพาบอกมันออกมันนั่นนะ
บ่บ่ได้ซื้อแนวเป่ามาเนาะ
เอาตัวนี้ปิ้งบ่
ไป
แต่อันตัวนี้นะ
แม่น
บ่ได้ซ้ำปีกเด้อ
มอนอยู่บ่ได้อยู่บ่จะเป็นมอนอยู่บ่
มอน
มอนแก่นน่ะ
มอนนี่แมนตัวนี้แมันบ่ เออเออเด เออโอเคโอเค
แต่มาตะกี้คอยไปเฮือนพี่น้องคอยตะกี้คอยก็ใส่เตาแก๊สก็บ่เคยใส่เตาแก๊ส
ข่อยบ่เคยใส่
เห็นอะไรเนาะขึ้นอยู่ ไปเปิดอันไปเปิดนะบักแห้งปล่อยแก๊ส <laughs> ดังฟูออกบักแห้งแล้วก็เห็นได้ว่าตะแก๊สเขาจะได้เบิด
ไม่หนวดซะติ
แล้วจะเห็นอะไรเนาะมันคือบ่ติดคือติดอะไรก็บ่ติดจุดอะไรก็บ่ติดเนาะ เห็นบ่เป็นเนาะบ่เคยเอาไปเอามากอกน้ำก็ยังเห็นบ่เป็นอันกอกน้ำบน
บ่เคยเห็นนะ ฮอดเด้
อ๋อละติ
บนมันเปิดในบ้านเฮาบ้านนอกอยู่นอกก็เห็นบ่เป็น
หืมคือบ่ลกคนตื่มบ่บ่
ลงอย่างยังพอดีแซ่บ
คนบักหลายๆนี่ควรสิลกออก
เห็นแพ้บ่
บ่หลาย
แหน่
เด็แพ้
เนาะ
มันน้อยเดียว
ป้าเข้าของประเด็กเหม็น
มันบ่เป็นคนนั่นน่ะนะ
หอมปลาแดกมิน
พี่ เป่าตัวหน่อยก่อน
โดยอ่ะ
เออสวยมากเลย
แต่ว่ามันอันมันมีแต่ถออันเดียวเลยให้เราเป่าคนเดียวซะ
อืมมันเป็นสีทอง
เสียสละ
เสียสละให้เราเป่าติ
ผ่านอยู่บ่ซอยเป็ด
คนบักหลายๆแต่เพิ่นน่ะพอสิเล็มออกแต่ว่าซอยเบิดเลยได้แม่
ลายจะได้มันบ่ได้มีบันได
โอ้มีอะไรล่ะพี่เอ้ยเบิ่งแหน่
ปิ้งเอาเนี่ยมันมีหมูหัวอย่างมันพูน
โอ้ ปิ้งเราได้ใส่เส้นเลือดแปลง
พอดี เลือดแปลงกับ
โอ้เบิ่งแหน่หูเจ้าก็ได้โพดโพ
ที่เป็นโรคอะไรอะไรหัวมันน่ะบ่ได้ใส่
นี่ได้อันนี้ได้
อืม
พอลกออกอ่ะลกออกก่อนบ่ได้บ่ได้
ทำไมจังโรคมันแล้ว
บ่ได้เด้อ
โลกหยัง
เป็ดนี่เพิ่นซอยบ่ผ่านเลย เอาใหม่
มันบ่มีมัน
ซื้อน้ำมันมีประเภทเนาะ
เจ้าก็ต้องเบิ่งก่อนแหน่ว่า
ปลาใหม่กับทางที่ซื้อ
เป็นงอตัวนี้แกะได้
นี่ก็ แกโลด
แก้ไปมา
โอ้เพิ่นแหละพาไปซื้อเครื่อง จังหน่อยเรามา
เออ
ไม่แก้วบ่
อืม
อืม
อากาศร้อนร้อนพี่น้อง
แล้วมันก็ปึ๊บมา ข้าวเดียวพันว่าหนาวเลยยังไงฮ้อนเลย ไวแต่เถอะ
บ่ได้ใส่ตีนเหรอ
มีอยู่ได้อล่ะเอาในตู้ค่ะ
อ๋อ
ตีนไก่
ฉันว่าสุดบ่ น้ำข้าวปุ้นสูตรลาวใส่ปลานิลพี่น้อง หมูว่าฝั่งไทยใส่คือกันบ่เนาะ
ปลานิลเนื้อเน้นๆ แถวบ้านนี้ได้ปลายังก็ใส่แถวบ้านแถวเขตน้องปลา
ใส่ปลาทู
ใส่ปลาข้อแล้วก็ปลาซ่อน
ห่อ
เฮากับปลาข้อปลาอัน ปลาเค็งก็ใส่ปลาดุกก็ใส่โอ้คือว่ามันแซ่บเลย
ปลาดุก
เออ อือฮึ
ปลาธรรมชาติ
ปีกมันนี่ก็ตัดปีกแล้วเนาะเฮ็ดแบบปีกบ่
ก็ปิ้งโลดเอา
บ่ต้มบ่ซะ
โหต้มกับ
ข่อยซื้อมาต่างหากแล้วได้ตัวปีกนะปีกสิปิ้งนะ
อืมต้มก็ได้ค่ะ
ต้มคือเฮากินสดน้ำหั้นแหละคือตอนนั้นแหละ
ต้ม
แล้วก็ผักเอาตัวใดมันมีอันอะไรก็ลกออกก่อนบัดแขกคนมาเนาะเอื้อล่ะ
อืม
แม่น
บ่มีแต่คนเฮา
ถ้าเฮาไปนี่เฮาก็ยังลกให้กว่านี้ มันต้องเฮ็ดให้ละเอียดมันถึงจะออกมา
ลกออกเจือเด้อ
ลกแล้ว
แซ่บ แซ่บแล้ว
กินเอาไว้เป็นบ่อน
รู้สึกใส่ยังวะ น้ำตาล แม่นบ่
อือฮึเดี๋ยวสิฮู้
ไผสิจักเนาะเพิ่นเป็นคนเฮ็ดนางข้าวปุ้น
เอาแม่นบ่ปรุงน้ำตาล
คำพี่น้องตัดภาพมาบัดนี้เฮ็ดผักขวัญแล้ว ผักขวัญ
มันค่อยสิไปห้อยมันก็
กะแหลม
ฮะ
<laughs> จนคำ
เป็นคำเลย
เตเว้นจนคำพี่น้อง เบิ่ง กำลังใส่อันนี้เนาะ
อันนี้สิไปห่อยได้นี่นะ
แม่นบ่
หรือหรือสิใส่ในนั้น
บ่เฮาว่ะใส่ใส่ยับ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 ไป
เออยายๆไปก่อนเนาะ
เออยังยายยังยายไป
อ่าอันนั้นมักบุ้งนะ ติดเทิงหลังคา
อันนี้บ่
เออ
ไปเฮ็ดดูผู้เฮ็ดเป็น
นี่นี่นี่
สอบเลยบ่
บ่นะมันบ่มีผู้เป่าเดี๋ยวนี้นะยากนะคนเป่าเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
แล้วก็ท้องหนานี่ติดติดใส่
พ่อเรียกหนีไปเลย
ติดเทิงหลังคา
แต่ผมตั้งแต่
พี่
ข่าวไปห้าง
นุ่น
ทั้งพี่พี่น้อง
ตลอดตรงทางตลอดทั้งเคย
อย่าคุกๆได้เพราะว่ามันอันนั้นมันหอม
แต่พอเฒ่ายังพอเฒ่ากำลังสิเกษียณ
ต้มไก่ น้ำกระปุ้นพี่น้องยั่วๆเด้
ก็
อ
รู้จักกันแล้วก็หักแพงกันเราก็ไปแบบ ไปใส่มาใส่ก็ไปหากัน
อ๋อพี่น้องเอ้ย
มีหยังก็กินนำกัน
น้ำข้าวปุ้น งามขนาดพี่น้อง
เอาอัน
สีน้ำหนาข้าวปุ้น มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันงานวันเกิดบ่าวพามี สบายดีกับเพชรคนงาม อ่า กุ๊กไก่ก็เป็นแม่ครัวพี่น้อง
เป็นแม่ครัวจ้า
บุญบานเฮากำลังแต่งเครื่องของ <laughs> อันนี้เห็ดอย่างคนงาม
ตำมักถั่วดิน
ตามมะเขือดิน
ใส่ยำสลัดกับอันเลือดแปลง้
โอ ยำสลัด น้ำหนาข้าวปุ้น น้ำหนา งามงามเนาะสะเพชรเนาะ งามไปดีพี่น้องน้ำหนาข้าวปุ้น อันนั้นต้มไก่
แล้วอ่ะ
แผ่นนี้น้อย
ตัดภาพมาพอดีกับยูพี่พี่น้อง ทำขี้ตัวไปไว้ทำขี้ตัว
เอาแผ่นนี้น้อย
เทมักปุ้งบ่ ปุ้งน้อยบ่
เอ๊ะคักอะไร
ซับสีกัน
เอาตัวนั้นมันคือขาดอันหนึ่งโอ้
แตกมันแตก
แปลงเอาก่อน
สอง
กำลังแปลง
อย่ามันอันอัน
มันแตก
ได้บอลเลมพร
เอาสีเอาสีเหลือง
เรื่องมันใส่
งาม
รับกัน กำลังสีหอยมาปุ้งพี่น้อง <laughs> มาแต่งไว้
เอาสลับกัน
ได้ได้สกอตนะ
มันเอาไว้แท้ ติ๊กแล้วก็รุดโอ้
ยังข้างนอกมันใส่โป่งยังลายอยู่ครับบ่มีแห้งเป่าแน่
เออได้เลยนะอย่าไปยามัน
ยังมันเห็นตัวหนังสือ
เออ ติดเติมสิ
ยังตัวทรงตัวหนังสือมันได้เนาะยัง ตัวหนังสือใหญ่อย่างดิ สองพันห้า
โอ
พ้อแล้วพอใส่แล้วนะ
บ่ใส่บ่
เต็มเลยเนาะ
ใส่นี่มัน
มีสบสองพันสองห้า
ใส่ทั้งลุ่มบ่ได้บ่
เต็มเลยแต่ทางนอก
เนี่ย อ่า แปลก
ไปกระบบ
แป้งไหม
ไปกระบบเป่าโป่งเนาะ
อีกหน่อยก่อน
เทรน
เตียวเป่าไม่เตียว
เทรนใหม่วะ
เมื่อไรเฮ้ย
ทำบอเออ
ฮะ
เออสิเมื่อก่อน
ไปยังเกาะ
แปลง
จักหน่อยก่อน
เออนี่เขาบอกว่าแล้วเขาเขาบอกว่าเอาใส่แบบนี้แหละ เขา
ใส่ได้นี้กันหนึ่งบ่
ฮะ
เจ้าแต่เอ้าตกแห
ติดไหม
คือเหี่ยวแท้
นี่นี่ใส่นี่ถามมันนี่
มันมันแตกหน่อยตัวนี้
มันหัวตัวนี้
ปลาไว้แล้วมันแตก
เอาติดใส่รถเป็นไง
มันแตกบ่
กำลังสอบมันอยู่เออแตก
ไปยางมันติดใส่รถเลย
ติดใช่ลูก
มันเป็นยัง
พี่มันติดน้ำในเดือสองหน่วย
เออเดี๋ยวเห็นเห็นคือตัวนี้
อะไร
โอ้งามเลยพี่น้อง
เบิดแล้วบ่อะไรมาใส่
สวยงามตามท้องเรื่อง
อัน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 มันยองมันเยงอันนี้มีน้อยแท้
มันยองมันแยงมันเบิด
บ้ามันเบิดแล้ว
แน่
ยังแต่เล่นอ่ะ เขาเลยเป็นคนเห็ดนี่นะ
ไปปั่นอะไรใส่
ฮะ
ไปปั่นอะไร
ตัวเขาแถมมา
บอกเขาแทน
เออ
เอาตัดมามาใส่นี่
เอ๊ะตัด
อย่าลืม
ใส่แล้ว
คือผู้ใส่อยู่นอกจานเงียบๆอันนี้นะ
นี่นะใส่นี่นี่นี่
ให้กูไก่เป็นคนเฮ็ดให้กูไก่เป็น
เอาเอาเอาเห็ดเห็ด
สาวโสด
สาวโสด
ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง นี่เนาะบรรยากาศ งานวันเกิดบ่าวภามี มีเห็ดผูกแขนนำพี่น้องเอ้ยวันอันนี้เป่าเค้กเนาะ เรียบร้อย เสี่ยวเพิ่น มาซอยเอาตู้มาซอยพี่น้อง สวัสดีอาด้าว้ามื้อนี้อาด้ามาหาพี่น้อง
บุญบ่หรือดอง
อบอุ่นพี่น้อง
แกนเพิ่
อันไม่ตู้นี่ เออ งัวละค่ะมาแล้วก็ใส่เตียงมือหายาก
กูว่าแม่บักบานเมาเสือที่ทะเลพะนั่น
เป็นบ่ขางัวละหอยเป็นละกะ
อ้าคุณยายสบายดีแม่
สบายดี
สบายดีแม่
สบายดี
โดย อันนี้เสี่ยวพี่น้องมาซอยสบายดีเฮ้ย เสี่ยวเอาตู้มาเปิดเพลงซอยงานพี่น้อง วันเกิดทั้งที่เพิ่นว่า
ดีค่ะ
สบายดีเฮ้ย มีแต่นักห้องพี่น้องเอ้ยสบายดีเท่า
ไม่ได้อาบแต่น้ำเลยเบิ่งในเครื่องมาเนี่ย
มาแต่งาน
มาแต่งงานนะเดี๋ยวเมื่อกี้บอยก็หากระตู้มา
เออมาไปนำกันนะบอก
ไปน้ำกัน
อ่าเป็นยังไงเลิศเลอ
เดี๋ยวตาดูมาสิแวะซื้อเค้กมาโอ้ยอยู่ดอกเค้ก
พี่น้องบ่าวพามีเขายังบ่ได้หวีผมซ้ำ เนาะกินี่หันมาต่อคลิปเก่าพี่น้อง
ก็คือสวยแต่ไปเห็นไห้อันนี้ฮะ
เขาเขาหมู่เฮ็ดให้
ไทยเนี่ย
มื้อนี้นี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอากล่องเอก็ได้มา
เฮ้ยเฮ้ยนั่งมาดอกจะคืนอ่ะ
อ่ะอ่ะ เค้กก็ออกในที่เถ่า
บอกกันยันแล้วมันเกิดเนาะ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะหนึ่งหนึ่งสองทำยิ้มหนึ่งสองทำให้เห็นอันนั้นทางหลังนำบ่
โอเค
อ่ะอ่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
นั่นบาสิบ่หัก
เสี่ยวมาซอยพี่น้องเอ้ย เพื่อนบอก
สิมาห้องเพลงซอยเสียงมันก็อยากอะไรแน่
เสี่ยวมาแต่ร้องเพลงมันนักห้องพี่น้อง
ใส่น้ำกัน
กระโดดมันจะคอยอย่าง
เด่น
แม่จอยสบายดี
เอาไปไหมเลย
เลย
บ่แล้วเอือบเลยปะให้เพิ่นนี่เอือบเลยอยู่นะ
อันน้ำน้ำนั่นนั่นเราต้มไปเลย
ไม่ยัง
น้ำยำ
ยัง
น้ำตาลนะ
ยังยัง
พอแล้วก็จะว่า
ทำให้เลย
บ่ต้มก็ได้ขัวซีนี่เอา
ขัวขัวสิ้น
เปิดเตาแก๊สแล้ว
ข่อยอยากได้อันเมนูเนี้ยตัวรสนะ
เด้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 อยู่หั่น
ใช้เลยเด้ เออเออนั่นแหละมา
เสียจัดการ เออซีมือดีได้มาเหมือนนี่
โดย
ยอดซีมือได้นี่
เอาผักบัวผักเทียมมา
เอาบัวเตรียมมีแต่เตรียมมา บอกมายัง
ได้เลย
จัดการไปเรื่อย
ว่ามันปอกแต่ตัวเห็นน้ำกระปุ้นจะไว้ใช่เลย
เบิ่งพี่น้อง
มาบัดได้ลงมือเอง
จ้าเอ
มาแต่ผูกแขน
กันว้าพี่น้องลาบซีน
มาได้
ลาบซีนลาบซีนลาบเป็ดกับลาบซีนบ่ปลาแก้วแซ่บอยู่บ่
แซ่ ทั้งนี้หิวเขาแห้งพอกินก่อน
กินกินกินกันเองกันเอง
ได้ลงมือ
ส่งบัญชีบอก
นั่นแหละยังวะ
เอ็ดยังไม่ทันแล้วว่าว่าแต่กันช่วยอันมูช่วยยังไว้
ป้าขึ้นมาลายแท้อันนี้
เจ้าพันมาโซน
นี่มันคำเลย
ซิมเลยเด้
เอากินกิน
มาแต่งานเมื่อยเมื่อยเด้เนี่ยอยากนอน
จิ้มดู
แซ่บๆว่ะ <laughs> บรรยากาศพี่น้องภายในงานเนาะ
เอาเพ่ค่ะ บอกว่ามีเพ่บ่มาบอก
มาน้ำหลัง
ที่แล้วที่แล้วที่แล้ว
คนยังสิมาอีกอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวหน้าบ้านก็สิมืดๆให้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ไฟมันบ่แจ้งมีแต่ทางหน้าเฮือนบ่พอมีนี่เอาจึงได้ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางแม่ อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะแล้วก็พ่อใจดีอยู่ ยู เอส เอ พี่น้องแล้วก็อ้ายใจดีอยู่ ยู เอส เอ เนาะ และขอบุญขอบคุณทางแม่อุไรนำค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ขอให้ทานอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังหน่อยเป่าเค้กจังสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพบพ้อคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง